สวนธรรมวัฒนานะคะได้รับความเมตตานะคะจากแม่ชีเช่แล้วก็หลวงตาม้า แม่ชีเช่ก็เป็นแม่ชีที่ดูแลเรื่องการหล่อพระของวัดถ้ำเมืองนะนะคะเราหล่อฐานไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีที่แล้วตุลาปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้ว หลวงพ่อก็ได้นำพาพวกเรานะก็คือมีพี่แอ๋วแล้วก็ นะคะไปเข้ากราบหลวงตาเป็น รอบที่ หลายรอบที่3ที่4แล้วนะคะเรื่องรอบที่3นะคะเรื่องของการหล่อพระ ตอนนั้นแม่ชีบอกว่ารอฐานเสร็จค่อยไปขอวันหลวงตาพอฐานเสร็จ โชคดีที่หลวงตาอนุญาตให้หลวงพ่อมานำสวดมนต์ที่นี่เราก็ไปรับหลวงพ่อมาจากวัดถ้ำเมืองนะนะคะหลวงพ่ออภิรัตน์นะคะติดตาม Facebook ของท่านได้นะคะ แล้วก็ พอเราไปพบหลวงตาที่ วันนั้นหลวงตามาที่ดาราเทวีนะคะ พอหลวงตาเห็นหน้าหลวงพ่อหลวงตาก็บอกว่าที่นั่นนะอยู่ไปเลยนะหลวงพ่อหัวเราะกักกักคือตอนนั้นก็กั้นไว้นะคะพอมาถึงสวนก็ ทำงานถวายหลวงปู่หลวงตานะคะจัดแสงสีเสียงลำโพงต่อลำโพงนะคะทำหลายอย่างนะคะหลวงตาก็บอกว่าให้อยู่ที่นี่ไปเลย ปกติคือไม่ได้ไม่หลวง <laughs> เอาใหม่ติดอ่างละเอาขออีกรอบนะคะ
อยู่นั่นแหละอยู่หั่นแหละอยู่ไปเลย
อยู่ฮั่นนะอยู่ไปเลยเดี๋ยวนี้หลวงตาจะพูดเหนือก็คือไม่ได้ให้มาง่ายๆนะคะหลวงพ่ออภิรัตน์ก็ขออนุญาตหลวงตาม้ารอบที่2นะคะหลวงตาถึงจะให้มารอบแรก หลวงพ่อก็ไปขออนุญาตว่ามีโยมก็คือพี่แอ๋วจะนิมนต์หลวงพ่อมาสวดมนต์นำสวดมนต์ที่นี่หลวงตาไม่พูด หลวงพ่อบอกมาเล่าบอกว่าพูดกับหลวงตา2รอบหลวงตาก็เฉย แล้วก็โอ้โหกว่าจะมาที่นี่นี่ข้ามปีเลยนะคะหลายเดือนเลยข้ามปีขอมาที่นี่ หลวงตายังไม่อนุญาตให้ไปจังหวะได้ จังหวะดี จังหวะได้จังหวะดีนะคะก็เลย หลวงตาพอครั้งนั้นหลวงพ่อขอว่ามีโยมจะนิมนต์มาสวดมนต์หลวงตาบอกไปเลยพอไปเลยแล้ว มาวันที่27แล้วเราก็ไปนิมนต์หลวงตารู้สึกว่าจะช่วงวันไหนจำไม่ได้แล้วเนาะที่หลวงตามาน่าจะวันที่10ประมาณ วันที่หลวงตาไป กลับจากภาคกลางแล้วไปลาดาเทวีวันแรกของปีนี้นะคะ แล้ว หลวงตากำลังนอนพักผ่อนสบายแล้วก็มีญาติโยม เป็น10นะคะช่วงที่ยังไม่ได้สวดมนต์เราก็เดินเข้าไปหลวงพ่อนำเข้าไปหลวงอ้าวตุ๊เป็นยังไงอยู่ไปเลยที่นั่นยังไม่ได้บอกอะไรเลยนะคะ สาธุค่ะ